สำหรับภารกิจแรกของเช้าวันแรกปี 2557 ของปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็คือการเข้าพบขอคำอวยพรและสวัสดีปีใหม่จากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษณบ้านสี่เสาเทเวศค่ะไปครั้งนี้นำผู้นำเหล่าทัพไปด้วยนะคะยิ่งสร้างภาพในเชิงความหมายนะคะสร้างให้ได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่กระชับกันแนบแน่นระหว่างประธานองคมนตรีและกองทัพค่ะโดยปกติแล้วเวลาที่นายกรัฐมนตรีพบประธานองคมนตรีก็มักจะถูกจับตามองเป็นพิเศษแล้วนะคะแต่ในยามที่สถานการณ์บ้านเมืองเต็มไปด้วยการเผชิญหน้าความหมายก็ยิ่งถูกตีความมากขึ้นเป็นพิเศษค่ะ ภาพนิ่งเหล่านี้เผยแพร่ผ่าน Facebook ของปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยสื่อมวลชนไม่ได้รับอนุญาตให้บันทึก เป็นช่วงเข้าพบกันเป็นการส่วนตัวเพื่อขอพรปีใหม่จากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรี การพบกันใช้เวลา 15 นาทีมีพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือและพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศเข้าพบด้วย ขณะที่พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดติดภารกิจ และมอบหมายให้พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปแทน ในห้วงเวลาที่การเมืองตึงเครียดรัฐบาลยืนยันเดินหน้าเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์กปปส.ไม่เห็นด้วย กองทัพถูกจับตามองเรื่องบทบาทและการวางตัวท่ามกลางความขัดแย้ง การพูดคุยวันนี้จึงมีความหมายต่อทุกฝ่าย
ในทางการเมืองการเข้าพบก็มีนัยยะอีกประการหนึ่งนอกจากการปรึกษาหารือกันขอคำแนะนำนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับการทำงานแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นการที่จะส่งสัญญาณให้กับทางฝ่าย การเมืองต่างๆนะครับที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะกลุ่มการเมืองที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับ มีการส่งสัญญาณให้เห็นว่าจริงๆแล้วทางทหารเองนะครับก็ยังมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนะครับกับรัฐบาลนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะ ขอคำแนะนำจากบุคคลสำคัญที่ทหารเคารพนับถือนะครับตรงนั้นก็จะเป็นภาพที่รัฐบาลก็คงอยากจะส่งสัญญาณตรงนั้นออกไปนะครับ
เมื่อปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้นำเหล่าทัพ พบพลเอกเปรมในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงการสวัสดีปีใหม่ ขอพรจากผู้ใหญ่เท่านั้น นัยยะอย่างไม่เป็นทางการของคำพูดที่ไม่ได้ระบุออกมามีความสำคัญยิ่งกว่า แต่บรรยากาศการพูดคุยเพื่อรับฟังคำแนะนำ ย่อมดีกว่าการเผชิญหน้า
ผู้ใหญ่ ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนานหลายคนในบ้านเมืองของเรานะครับก็ น่าจะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลได้นะครับว่าจังหวะ ที่รัฐบาลปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับแก้ไขวิกฤตจะให้เหมาะสมขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วก็คนที่มีอิทธิพลนะครับในรัฐบาลว่าจะนำเอาคำแนะนำเหล่านั้นไปปรับใช้หรือเปล่าบางครั้งเราก็เห็นว่าคำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งก็ รัฐบาลเองก็ไม่ได้ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้แต่ว่าเป็นประโยชน์ครับแล้วก็สำคัญเพราะว่า ผู้นำคนสำคัญหรือว่าอดีตผู้นำคนสำคัญ ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองของไทยเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะในการที่จะหาทางออกให้กับทุกๆฝ่ายนะครับ ประเด็นสำคัญของการแก้ปัญหาก็คือว่าจำเป็นที่ต้องมีทางออกให้กับทุกๆฝ่ายจำเป็นที่ต้องฟังหลายๆฝ่ายแล้วก็จำเป็นที่จะต้องหาทางออกนะครับให้กับประเทศโดยรวมด้วยครับ
หลังพบประธานองคมนตรี ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพ นายทหารระดับสูง สังกัดกระทรวงกลาโหม นำกระเช้าอวยพรปีใหม่คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมีรายงานว่าพูดคุยกันเกือบ1 ชั่วโมง อาจจะยิ่งส่งสัญญาณโดยตรงถึงคู่ขัดแย้งรัฐบาลอย่างกปปส.ที่ไม่เคยวิจารณ์กองทัพ ซึ่งผิดกับท่าทีของกปปส.ที่มีต่อตำรวจ วันนี้ภาพของกองทัพจึงได้รับการตอกย้ำอีกครั้งถึงบทบาทต่อสถานการณ์การเมืองไทย ที่กำลังเผชิญช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ